จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงนะครับและละครเรื่องพริกกับเกลือเป็นรายการต่อไปเลยครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ทันทกาเลทันเทติตระนีเยตาระเย ที่ควรช้าจึงค่อยช้า ที่ควรเร่งจึงค่อยเร่ง
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่โบลิเวียนะครับไปดูการเดินขบวนพาเหรดเพื่อเริ่มต้นเข้าสู่การเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่ทางการนั้นอนุญาตให้เฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้วเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเข้าร่วมขบวนพาเหรดนี้ได้ลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เกลียด แต่ก็ยังต้องเจอ